นี่คือระบบสุริยะแบบไบริดพลังงานอยู่พลังงาน ในเวลากลางวัน แผงโซลาร์เซลล์แปลงพลังงานแสงเป็นไฟฟ้า และพลังงานสำหรับเครื่องใช้ในครัวเรือน ไฟฟ้าส่วนเกินสามารถเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อใช้ในเวลากลางคืน คุณยังสามารถขายไฟฟ้าส่วนเกินเพื่อรับผลกำไร สินค้าของเรามีคุณภาพสูง อายุการใช้งานยาวนาน และเพลิดเพลินกับการรับประกัน 10 ปี ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้ติดตั้ง และบำรุงรักษาง่าย U Energy ผู้จัดจำหน่ายระบบสุริยะมืออาชีพ